สวัสดีครับผมฟิล์มนะวันนี้เรามา สุ่มเว็บ141 Zone นะ เห็นเขาสุ่มกันได้ถึงอดีตทงอดีเทพใช่ไหมหลอกมาดี มันจะได้จริงเปล่าว่า มาเลย ชมกันเลยนะครับทุกคน ผมได้ทำการเติมไปแล้ว100 เครดิต ผมสุ่มพวกเนี่ยมันดีหมดมันของหมดกันแล้วอะ เนี่ยผมกดเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ มันบอกของหมด ผมว่าจะตังหงิดใจว่าของหมดได้ไง ก็ในเมื่อข้างล่างมันจะเพิ่งได้กันเนี่ย ดูข้างล่างมันเพิ่งได้กันไปพวกเนี้ย มันแปลกๆ เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกอันหนึ่งแล้วก็แล้วกัน สุ่มอันเนี้ย เดี๋ยวเขาดูของรางวัลกันมีอะไรบ้าง เขาบอก FID เทพ เสื้อแรง เนี่ยผมไปสุ่มอันนี้เล่น ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้คิวแล้ว ก็เหมือนผมเติมไปมันก็ไม่ได้อะไรอะไรอยู่ดี แต่ลอง ลุ้นกันนะมันเกลืออยู่แล้ว ดู อย่างแรกเลย เกลือ เป็นไง ล็อกปะล่ะ กูไม่ซีอยู่แล้วอ่ะต่อเลย แล้วกูไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอ่ะตัวนะภาพหาย เกลือ นี่แหละคนไม่ดังสุ่มไอสัตว์14โซน141โซน เชี่ยดูเอา เกลือ ล็อกปะล่ะ มันล็อกเปล่า เอ๊ไปต่อ กูรอดูเลย มีเชี่ยได้ไหม เกลือ ดูเรื่องนะ ไม่เคยหวังอะไรกับแอปพวกนี้อยู่แล้วนะแค่เติมเล่นทำคลิปเองนั่นแหละ นี่ของแท้ด้วยที่1414โซนด้วยนะ141โซน อันนี้ของเว็บแท้ไอ้เหี้ยคือมันทำอย่างเงี้ย สุดยอดเลย ดูเกลือ ล็อกปะล่ะ ตอนนี้กูเป็นไตนะไอ้เหี้ย เค็มจัดเลย เกลือยังไงเกลือไม่เคยหวังอะไรอยู่แล้ว ไอ้กูพูดเนี่ยเผื่อมันมีหวังไงแต่แค่นี้ไม่มีหวังอยู่แล้ว141โซนมึงจำกูไว้ไอ้สัตว์ ไม่ได้เหี้ยหรอก เนี่ย มึงอย่าไปเชื่อเว็บดังๆเนี่ย เว็บมันดังก็จริง แต่มึงดูกูสุ่มได้อะไร กูได้แต่เกลือ เกลือไอ้เหี้ย กูได้แต่เกลือ เนี่ย กูได้แต่เกลือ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  ไม่เคยได้เหี้ยอะไรดีกับเขาเลยเนี่ย ปั๊บเปอะไปล็อกเกลือ เนี่ยเกลือเกลืออย่างเงี้ยแหละ ช่างแม่งหมดละ เว็บดีๆต้อง141 Zone นี่ไง141 โซน จบหมดไป101ชิว ก็สำหรับใครที่ชอบแบบคลิปแนวนี้นะ ให้ผมสุ่มไอดีหน่อย ที่ไหนก็ ฝากกดติดตามช่องฟรีๆไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามคาด ไม่เคยคาดหวังกับ14โซนอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะก็ อย่าไปเชื่อ14โซน 141 โซน ถ้าคนไม่ดังมันก็ไม่ให้คุณได้หรอก